ความน่ารักของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรนะคะ พี่น้องคือมีอะไรก็อยากทำให้เพื่อพ่อจ๋าของหนูนะคะ วันนี้ค่ะน่ารักมากสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะไดมี่นะคะ แม่ๆค่ะทางฮ่องกงนะคะเพิ่นได้ฝากมาไล่ออนไลน์มานะคะ แล้วอีหลาก็อยากทำสิ่งนี้เพื่อพ่อจ๋านะคะอีหลาได้ เขียนเป็นพวงมาลัยเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ทำเป็นมาลัยให้พ่อจ๋าพงศกร ถือว่าน้องอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆพี่น้อง มาเบิงความเก่งความสามารถหลายรูปแบบของอีหลาที่แม่ๆหลายคนได้เห็นถึงความสามารถหลากหลายของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ แล้วมื้อนี้ค่ะ ลูกสาวพ่อจ๋าคือเก่งทุกเรื่องจริงๆค่ะ มาเบิงลายมือพี่น้อง แม้กระทั่งลายมือของอ๊ะอาย เป็นเด็กที่มีลายมือสวยมาก เด็กชั้นป.6 พี่น้อง แต่ความสามารถของน้องมาเบิงพี่น้องค่ะ มาเบิงความสามารถของอีหลา มาเบิงความตั้งใจในสิ่งที่จะทำให้พ่อจ๋านะคะ มาเบิงความฮักความแพงที่อีหลาได้มอบให้พ่อจ๋าพี่น้องมาเบิงค่ะ
มีคนอยากเขียนมาลัยให้พ่อจ๋าค่ะ นี่เป็นมาลัยจากคุณย่าเต้นะคะ คุณย่าเต้จากฮ่องกงบ้านนางฟ้า
ตัวหนังสือก็จะกลับข้างนะคะพี่น้อง เป็นลายมือที่สวยมากพี่น้องค่ะ
อันนี้คือตัวหนังสือของ
มาลัยคุณย่า
ได้มาวันเกิดนะคะ
เก่งทุกอย่างพี่น้องค่ะสำหรับอ๊ะอาย
ในวันเกิดบ้านนอกป่านี่เนาะ
น่าจะไม่
เป็นเด็กน้อยที่ตั้งใจมากๆในการเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของพี่น้อง เป็นคนที่ขมักเขม้น เป็นคนที่มีความตั้งใจ เป็นคนที่มีความมุมานะมากๆ
ย่าอยากได้หิวกันเลย
สวยมาก ดูดู
อย่า
ความน่ารัก
Let's go. รถเป็นยังก่อน
รถติดตาม
เอ้ารถตู้นะ ประจำ
ค่ะพี่น้อง นี่คืออีหลาน้อยอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ที่มีความสามารถหลายอย่างที่อยู่ในตัวอีหลาค่ะบ่ว่าสิเป็นซึ่งน้องอ๊ะอายเองนะคะ ได้โชว์ศักยภาพหรือว่าได้โชว์ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ มีความสามารถอะไรนะคะน้องก็ได้แสดงออกนะคะ เป็นเด็กที่ขยันแสดง ไม่เก็บกดอะพี่น้องคือเห็นหยังอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลยผิดถูกเป็นอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องคะนี่เขาเอิ้นว่าเด็กฉลาดพี่น้องน้องอ๊ะอายสกุณาพรคือมีอะไรก็ใส่ใจทุกรายละเอียดและเป็นคนที่รักพ่อจ๋ามากๆพี่น้องซึ่งยายสิทธิ์เองนะคะได้เข้าไปเห็นเพิ่นนี่พี่น้องยายสิทธิ์ให้เบิ่งจากเพจของมามีตูนะคะเป็นอีหยังที่น่ารักมากเพิ่นเฮ็ดรูปนกอ่ะติดตรงข้างแก้มเพิ่นพี่น้องมึงไหม รูปนกน้อยอ่ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็บอกว่ามามีจ๋าอีหลาน่ารักบ่มีพ่อจ๋าอยู่บนหน้าหนูด้วยนะเห็นบ่ น่ารักพี่น้อง คือเพิ่นบอกว่ามามีอีหลาสวยบ่อีพ่อจ๋าอยู่หน้าหลาว่าซั่นเป็นรูปนกพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องถือว่าเด็กคนนี้มีความรักความผูกพันกับพ่อจ๋ามากๆนะคะทางพ่อบีบอสนะคะบอกว่ามีแนวน่ารักให้ FC ได้ยิ้มตลอดนะลูกว่าซั่นพี่น้อง พ่อจ๋าอยู่แก้มอีหลาเลยติลูกว่าซั่นพี่น้องอีหลาน่ารักมากเลยพ่อจ๋าเคยบอกว่า พ่ออยู่ในใจหนูตอนนี้อยู่ที่หน้าด้วยสรุปว่าพ่อจ๋าอยู่กับหนูทุกที่ค่ะ มันฮิตใจจริงๆว่าซั่นพี่น้อง FC นะคะที่เพิ่น เข้ามาให้กำลังแรงใจน่ารักมากค่ะ สวยน่ารักที่สุดลูกว่าซั่นพี่น้องหลังจากที่อีหลาได้เห็นภาพนกขางแก้มของเพิ่นนะคะเป็นโลโก้ของพ่อจ๋านั่นเองค่ะซึ่งมี FC หลายคนสกุณาเอ้ยหนูมาเพื่อความสุขของทุกๆคนจริงๆไอ้เต้าความสุขว่าซั่นพี่น้อง มีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยพี่น้อง คนที่ฮักนี่พี่น้องเข้าใจว่าคนที่ฮักนี่เพิ่นฮักอีหลีเด้รักศิลปินเนี่ยรักด้วยใจนะคะพ่อจ๋าคงยิ้มแก้มปรีที่ลูกสาวพูดแบบนี้ว่าสันพี่น้องน่ารักมากเลยค่ะนะคะสร้างตำนานอีกแล้วค่ะมีแต่แนวน่ารักให้ FC ได้ยิ้มตลอด พ่อจ๋าลูกจ๋าน่ารักที่สุดสุดยอดสุดยอดมากเลยค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่สกุณาพรนะคะได้มอบให้นะคะทำให้แฟนคลับ FC นะคะคนที่ได้เห็นภาพหรือว่าโมเมนต์แบบนี้หรือบรรยากาศแบบนี้นะคะทำให้ยิ้มแจ่มแตกไปเลยแหละพี่น้องค่ะเป็นความหักความแพงที่อีหลามีต่อพ่อจ๋านะคะค่ะแล้ว FC ทุกคนนะคะถ้าเห็นภาพที่แบบว่าพ่อลูกมีความสุขนะคะแม่ๆทุกคนก็มีความสุขพลอยมีความสุขไปด้วยค่ะพี่น้องบ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นนะคะทั้ง ฤดูกาลนี้นะคะก็ขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสำหรับ น้องอ๊ะอายสกุณาพรพ่อจ๋าพงศกรรวมไปถึงนะคะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะขอให้ ทุกคนนะคะได้สู้ไปด้วยกันจับมือกันให้แน่นนะคะประสบความสำเร็จเฮงเฮงปังปังนะคะแล้วอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจนะคะ พ่อจ๋าพงศกรในงานฉลองหอระฆังด้วยนะคะเพราะว่าที่บอกกันทุกคลิปทุกคลิปกะเพื่อจะได้ไปร่วมบุญกับพ่อจ๋าค่ะเพราะว่า เป็นมหาบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ เป็นงานฉลองหอระฆังนะคะ วันที่ 25 26 นะคะ พ่อจ๋าพงศกรจัด 2 วันซ้อนเลยค่ะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC นะคะ ไปให้กำลังแรงใจพ่อจ๋าลูกจ๋า พร้อมทั้งย่านุด้วยนะคะ ไปร่วมบุญในครั้งนี้นะคะ ขอให้แฟนคลับ FC ทุกคนค่ะ ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ทางด้านยายสิทธิ์เองนะคะ ก็ได้มาเชิญชวนพี่น้องแฟนคลับนะคะ ไปร่วมบุญอันยิ่งใหญ่กับพ่อจ๋าในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์กะขอฝากเรื่องราวดีๆของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สำหรับวันที่ 26 เดี๋ยวยายสิทธิ์ขอปิดท้ายนะคะ วันที่ 25 26 พฤศจิกายนนะคะ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพฉลองหอระฆังเสียงวิหค บ้านดอนแคน ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีนะคะ มาเอาบุญด้วยกันนะครับ หมอลำชมฟรีนะครับ ฝากบุญต่อๆกันไปด้วยนะครับ กลางวันวันที่ 25 เวลา 14 นาฬิกานะคะ ถึง 17 นาฬิกา แห่ต้นเงินระฆัง กับรถแห่เสียงวิหคหน่วย 1 นะคะ กลางคืนค่ะ ชมคอนเสิร์ตลามานูนนะคะ เต็มวง เนตรพรอำนาจเต็มวงนะคะ วันที่ 26 ชมหมอลำเสียงวิหคฟรี สอดแจ้งพี่น้อง โอ้โห ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ค่ะ ผู้ใดอยากไปร่วมบุญในครั้งนี้ก็เชิญชวนนะคะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือกำหนดการก็ตามนี้เลยค่ะ พี่น้อง วันที่ 25 กลางบ่าย 2 โมงฮอด 5 โมงนี่ก็คือ แห่ต้นเงินหอระฆังกับเสียงวิหคหน่วย 1 ค่ะ ต่อด้วยกลางคืนอีกค่ะ คอนเสิร์ตลามานูนนะคะ ของวันที่ 25 นะคะ เต็มวงค่ะ เนตรพรอำนาจนะคะ เต็มวงนะคะ วันที่ 26 ชมหมอลำเสียงวิหคสอดแจ้งจ่างป่างพี่น้อง ถือว่าเป็นงานอันยิ่งใหญ่มากๆค่ะ ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC นะคะ ไปร่วมบุญอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ